สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ มาดูคอกแพะคอกวัวจ้า เอ้ยคอกแกะ ติดแต่แพะนั่นแหละ มาดูคอกแกะจ้า มาทำความสะอาด แล้วก็ จุดไฟไล่ยุงด้วยจ้า เพราะว่าฝนตกไง คือปล่อยแกะออกไปข้างนอกไม่ได้อะเราก็จะต้อง หาอะไรมาให้แกะกินไง ก็คือวันนี้ก็จะได้กินหญ้าเนเปียบด อยู่ในคอก เราก็มาทำความสะอาดที่แบบว่าเราเคยเอา หญ้า ขนมาให้กินเนี่ยเราก็มาเก็บ ทำความสะอาดคอกให้เรียบร้อย แต่เนี่ย น้องนำโชคเขาชอบ คนนะชอบให้ลูบให้คลำให้เช็ดเนื้อเช็ดตัวเนี่ยเขาก็จะ มายืนมาหาเราเนี่ย เราก็ต้องแวะ ทักทายกันนิดนึง แล้วพอเขาเนี่ยพอเราไปทำอย่างอื่นเขาก็จะเริ่มไปหาคนอื่นแหละ อ้าว อันนี้มีคนมาเป็นเพื่อนครับ แจ็คพอตเองครับ คันคันคัน อ้าว มาหาตากล้องอีก พอเห็นเราทำงานก็ไม่ได้ มาหาตากล้องให้ตากล้องช่วยเกา เป็นไง ผมหล่อไหมครับ เราก็กวาดเก็บกวาด ให้เรียบร้อยให้สะอาดสะอาด ตากล้องก็แชร์ไปเลยอะ เก็บให้เอี่ยม มันจะได้แบบ มีตัวอะไรเข้ามามันก็จะได้เห็นไง สะอาดสะอาดนี่ น้องอ้วนปุกปุย คลอดคนแรกในคอก กวาดให้เอี่ยมอ่ะ มีอะไรตามซอกตามอะไรก็เอาให้เอี่ยม เพราะว่ากันตัวอะไรมันจะมาแอบมาซ่อนเงี้ย งูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรเงี้ย แต่ว่าต้องดูแลให้ดี ให้สะอาดสะอ้าน เพราะว่ามันบางทีมันก็นอนข้างล่างไง แกะเนี่ยมันไม่ค่อยจะนอนข้างบนไง มันนอนข้างล่าง พื้นล่างเงี้ย เราก็ต้องทำให้มันเอี่ยม ขี้เคอเก็บกวาดให้เอี่ยม ข้าวของอะไรร่วงหล่นไว้ก็ต้องเก็บงำให้เรียบร้อย ทำไปจ้า กวาด ไปน้ำถังน้ำมี2อันเอาไว้แบบอันนี้มันหมดแล้วมันก็ยังมีกินอีกอันนึง เก็บไปเนี่ยกวาดกวาดกองไว้เดี๋ยวเวลาเราจะเผา แบบไล่ยุงอ่ะเราก็จะเอาอันเนี้ยไปเผาด้วยเพราะว่ามันจะได้ไม่แบบไม่เสียประโยชน์ไปอ่ะ ยิ่งแบบเป็นหญ้าที่มันยังไม่ค่อยแห้งยิ่งดีเลยมันทำให้มีควันเยอะขึ้น ควันก็ไล่ยุง ไล่ทั้งแพะ ไล่ทั้งวัว เมื่อก่อน ไล่ทั้งแกะ ไล่ทั้งวัว เมื่อก่อนเนี่ย เอาไปไว้ฝั่งคอกวัวเนาะ มันก็ชอบโค่นกันอะ ชอบโค่นถังอะ ถังมันจะพังแล้ว เลยคิดได้เอามาไว้ในคอกแกะดีกว่า เพราะว่าแกะมันไม่โค่นแน่ เพราะตัวมันยังเล็ก ตัวมันเล็ก มันโค่นถังไม่ได้หรอก แล้วก็ควันเนี่ยมันก็ยังไปทั้งคอกวัวคอกแกะอยู่ดี ยังไงมันก็แบบได้ผลประโยชน์ทั้งสองอย่างแหละ เราก็เลยเอามาไว้ในคอกแกะดีกว่า เก็บกวาด เก็บกวาด คือไม่ค่อยกินกันละ อิ่มกันแล้วอะ นอนมั่ง เดินเล่นมั่งอะไรมั่ง ว่ากันไป เนี่ย เห็นเนี่ยทำค่อยๆ เนี่ย มันร้อนนะเนี่ย มันเหนื่อย มันไม่ได้เหนื่อยหรอกนะ แต่มันร้อน ข้างในเนี่ยแบบเรากางมุ้งไง มุ้งที่แบบมันถี่อะ ลมมันเข้าไม่ค่อยได้อะ ร้อนเนี่ย เหงื่อแตกพลั่กๆๆ เลย อันเนี้ยมาให้กำลังใจตลอด มาเป็นเพื่อน เราอยู่ไหน แจ็คพอตอยู่นั่นครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คพอตเองครับ